สวัสดีครับผมท่านกันด้วยนะครับผมครับอันนี้ผมก็มา ไปเที่ยวกันนะครับผมครับ ตอนนี้ผมก็ใช้โทรศัพท์ เครื่องถ่ายครับเลยแบบกล้องก็ไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับก็ขออภัยนิดนึงนะครับ เอาที่ แล้วผมให้ดูนิดนึงนะครับผมแล้วผมให้ดูนิดนึงนะครับผมครับ นี่ครับ นี่เลยครับ นี่เลยนะครับ มาแบบโคตรถูกอะนะครับผมมาแบบโคตรถูกอะถูกมาก นะครับผม อันนี้กำลังเดินไปอะครับผมกำลังเดินไปนะ แหละนะครับผมแหละโอเคนะครับครับโอเคครับเดี๋ยวขอพักไปก่อนนะครับผมครับไป โอเคครับผมครับอย่างนี้ก็ กำลังชิวๆเลยนะครับผม โคตรนิ่มอะตอนเนี้ย <laughs> ว่านิ่มอะมะพร้าวอย่างเงี้ย ครับผมโอเคครับผมครับตอนนี้เราก็กำลังไปเล่นน้ำกันนะครับผมอันนี้เราก็มาที่ สัตหีบนะครับผมบ้านเราเนี่ย สัตหีบบ้านเรากันนะครับผม หอยแครงชายหาดความเย็นนะครับผมความเย็นนะครับผม ชายหาดที่ความเย็นมากเลยครับผม เย็นมากอะตอนเนี้ย นี่ครับเราเย็นมากเลยครับผม อันนั้นมาพูดงานหน่อยก็ขออภัยนิดนึงนะครับผมแม่นะครับผม ไม่ถือว่าหาดเขายังนะเขาอยากให้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่อะไรสามนะ เนี่ยนะครับผมพายให้อยู่ โอ้โคตรเย็นอะเนี่ย อันนี้ห้อยอ่ะเนี่ยห้อยคนเยอะหน่อยครับคนก็น้อยเขาเนี่ยอันนี้ห้อยเอกเล่น อะไรพวกนั้นก็ไปครับผมครับ เลยอ่ะ ผมคิดว่าอ่ะเลยอ่ะไม่ทำให้ท่านถ่ายติดใครมากครับผมตรงนี้ก็กฎหมายใหม่ครับผมห้ามถ่ายติดใครนะ เนี่ยโอเคแล้วครับผมขอขัดไปก่อน โอเคครับผมครับอันนี้ก็ โอเค อยู่ที่พัทยาทำแล้วครับผมครับพัทยาก็ไม่ใช่คนไทยอะไรอ่ะ เขาพูดอะไรเขาไม่รู้โอเคโฟโฟโฟ ครับครับก็อยาก ช่วงนี้ก็เก็บฟันนะเก็บฟันก็ เก็บฟันก็ผิดฟันก็ได้ทำคลิปนะครับผม เก็บฟันก็ได้ทำคลิปนะครับผมเลยแบบหายให้แบบของวันนะใช้ทั้งวันที่จะไหวแล้วเขาเนี้ย นี่เลยนะครับผมครับนี่เลยเขาที่เขาไอ้คนอะไรคนนั้นนะนั่นแหละ ตรงนี้ชายขั้วมะพร้าวเนี่ยตรงเนี้ย ชายข้อนิ่มอ่ะ นั่นแหละนะครับผม แม่เขาพูดอะไรเขาไม่รู้ไงโอเคโฟฟัวฟรีโช พูดอะไรอ่ะคนทางไม่รู้เรื่อง โอเคครับผมผมขอหักไปก่อนครับผมแล้ว ถ้าใครขอข่าวอ่ะ ใครมาครับผมหักไปก่อน
ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยว่าเพื่อนมันเย้ยว่าเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมีย ไอ้จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเมียเมียต้องขอเมียเมียมันสวยงาม ไม่อยากเอาเมียมาเลย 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 ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยว่าเพื่อนมันเย้ยว่าเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมีย ไอ้จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเมียเมียต้องขอเมียเมียมันสวยงาม ไม่อยากเอาเมียมาเลย ไม่อยากเอาเมียมาเลย ไม่อยากเอาเมียมาเลย
โอเคครับผมครับ ตอนนี้เราก็ขับมาทางที่ไอทางแล้วนะครับผม ที่ไอทางแล้วนะครับผม เลยสวยมากแล้วก็ไฟฉายด้วยตรงเนี้ย เหมือนเรือเทพขาดเลย เจ็บฟันตรงเนี้ย เจ็บฟันไม่ได้ทำคลิปให้เท่าไหร่นะครับผม เจ็บฟันไม่ค่อยทำคลิปครับผม ถ้าหายของอ่ะ ถ้าหายของ 3 วันนะครับผม ไปข้อเลยอ่ะ แต่ท่านขอไปเช็ดปากกันก่อนนะครับผม
จากที่ใส่สบายได้ยังขายดีเต็มตัวมาจากกรมส่งฟรีวันนี้คุณผู้ชมขา ความเต็มตัวเนี่ยมันทำให้อะไร มันทำให้เราผู้ซึ่งกังวลเรื่องของห่วงยางบริเวณหน้าท้อง กังวลเรื่องของเนื้อหนักข้างหลังตรงนี้ แล้วก็การตีนของก้นกางเกงชั้นใน มันไม่เกิดขึ้นกับกางเกงชั้นในตัวนี้ไซส์นี้นะคะ กางเกงชั้นใน
โอเคครับผมครับ
เต็มตัวแบบนี้
ไป เดี๋ยวไปก็ค่อยคุยกันนอกดีกว่าครับผม ครับผม แล้วก็เห็นที่เราไปทางมาเนี่ย เอาที่เราไปทางมาทางเนี่ย โอ้โห โคตรเก่าอะ แล้วก็พัทยาใหญ่แห่ ไม่ใช่คนไทยครับผม แต่คนต่างชาตินะครับผม อะไรอะ พัทยาเนี่ย คนต่างชาติมึงอะ พัทยา แล้วคราวเนี้ยผมก็ขับมาถึงที่บ้านแล้ว พัทยาโคตรไกลอะ วิ่งไปก่อนข้างบนว่า นะครับผม ไงนะครับผม โอเคครับผมครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คลิปผมก็จะทำอะไรก็ได้อีก 1 วันนะครับ นั่นแหละ ก็คอยติดตามคลิปเอาไว้ด้วย <laughs> นั่นแหละ คลิปผมก็ไม่ค่อยทำอะไรอะครับ นั่นแหละ คลิปผมก็เก็บฟันนะครับ ตรงเนี้ย นี่เก็บฟันก็ไม่ค่อยลงนะเท่าไหร่ครับ นั่นแหละนะครับผม ตอนนี้เก็บฟันค่อยๆลงหน่อยอะ ไม่ค่อยลงคลิปแหละ เก็บฟันเลย นี่ยังลืมถ่ายคลิปถ่ายให้ผมดูเนี่ย แม่ ร้ายงู <laughs> ใช่ ใช่ได้ครับ ก็ไม่ค่อยยากนะเท่าไหร่นะ เอาเนี้ย เก็บฟันหมด ปุ๊บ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  อะไรอยู่แบบเนี้ย ตอนเนี้ย ว่า โอ้โห โคตรเงาอะ โคตรเงาอะ แล้วก็อิ่มเลย กินข้าว กินโค้กนะครับผม กินโค้กเสร็จก็กินยาอะไรเงี้ยพวกนั้นครับผม ผมไม่ถ่ายคลิปมา ถ่ายได้ทุกที่เลย อย่างเงี้ย ไทยร้อยอ่ะ ไม่ได้ถ่ายอะไรเข้าไปอ่ะ นี่นะครับผม โอเค ถ้าหากทำคลิปเดียวไว้แล้วนะครับ เอาลงอีกแอปหนึ่งนะ เนี่ย จบ อันนี้คือว่าคลิปเดียวเนี่ย เขาเนี่ย โอเคครับผมครับ โอเค ฟังไง ไปแล้วครับ นะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตแค่นี้เราก่อนครับผม ไม่ได้ทำคลิปอะไรมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับผม ผมมาทำคลิป 1 วันทำอะไรบ้าง เวลา 10 วันนะครับผม 10 วันของพ่ออ่อนนี่ก็ทำไปแล้วเนี่ย 10 วันของพ่ออ่อนเลย โอเคครับผมครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตแค่นี้ก่อนครับ ใช่ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ ขอให้ทำคลิปต่อไปครับผม